เดีย search ดูข้อมูลที่จาก Google แล้วก็ Facebook อะค่ะ ของ FURAC มี ทั้งงานเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็งานสร้างอาคาร ก็เลย ดูเป็นบริษัทที่ใหญ่มั่นคงก็เลยตัดสินใจที่จะลองคุยกับ FURAC อะค่ะ คืองานที่เราคุยมาเนี่ยมัน ราคาของ FURAC เนี่ยเขาไม่แรง แล้วก็ถ้ามันจะเป็นระบบที่จะต้องวาง100%นะคะเราก็ ต้องลองไว้ใจเขาดูก่อน <laughs> ก็เลยตั้งแต่ได้ร่วมงานกับ FURAC เดียรู้สึก happy ในทุกๆหน่วยงานเลยค่ะรวมไม่ว่าจะเป็นการคุยงานกับแอดมิน การทำงานกับช่าง หรือรวมถึงตัววัสดุที่ FURAC ให้ก็ happy มากๆ รวมไปถึงราคา ทุกคนก็สามารถจับต้องได้ส่วนทุกๆคนมืออาชีพค่ะมืออาชีพจริงๆ happy มากๆค่ะ